โอ้ขี่มาเลยดิ
มาคาบยังอะนายโพธิมาคาบยัง
เนี่ยของกินมาดามเลยครับ
ป่วน ฮะ
นี่มาดาม
โอ้ กับข้าวหนูมาคาบไปแล้ว
โอ้ย ครับครับครับ
เออปล่อยให้มันเถอะปล่อยให้มันกินเถอะไอ้บ่เป็นหยังดอก เรียบร้อยแล้วละหมากินเรียบร้อยกับข้าวหนูนะ
โอ้มาดามสิกินยังบ่ครับบัดนี้
โบมาหากินในดาบนาบ่เป็นหยังดอกช่างมันเถอะ
โอ้ย
กับข้าว
ผมคิดอยู่แล้วหมามัน
บ่หนูเอาไว้ตรงนั้นหนูลืม ป่น่ะ
โอ้ยเสียดายครับ
บ่เสียดายหยังปล่อยมัน
คาบพุ่น
มากินกับข้าวคอยแล้ว มากินกับข้าวแล้ว
นั่นน่ะ มันคาบพุ่นน่ะ
มากินกะเพรา
โกยเบิ่งดูโกยมันคุณคาบอีหยังก็ได้หั่นน่ะ
แม่น อาหารเม็ดก็ให้ไปแล้วแต่มันยังกระลักขอคอยอ่ะ
นี่ยังละมันนี่
โอ้
โอ้
จังไดมาดามคือจะได้มาอยู่กับตาซักมันนี่
ยคิดฮอดนี่ละ
ข่อยมาข่อยกะว่าสิมาซ่อมเบิ่งตาซักคนปานคณะ
โอ้ ยนายท่านแล้วว่ามาดามพ่ออยู่นี่บาทนี่ โอ้
เดี๋ยว
ยมาพบมาพ่ออีเสยแม่
ข่อยไม่คิดนะ
อุตส่าห์แอบมา
ตายแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอุตส่าห์แอบมาแม่
โอ้ยมาดาม
ในมาเจอจ้อย
ลอยมาอยู่เฮ้ยมาอยู่กับตาซักเลยบ่
บ่แล้วนะกลับอยู่
อ้าวบ่
เออกลับอยู่ก็มาซอยเพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะ
โอ้ โอ้ท
ปอมากินข้าวข่อยแล้วแม่ว่าสิมาต้อนไอ้ซัก
ท่านเอ้ย เออ
ว่ามา
ข้าวต้มบ่ครับมาดาม
แม่นค่ะสองมัด
ผมเห็นอยู่ตอนอยู่หน้ารถ
โอ้ยเห็นกับเก็บให้กัน
มาดาม
ฮะ
ซื้อแนวกินมาฝากตาซัก
แม่นแม่นตอนนี้หมาข้าไปกินแล้ว
แล้ว ว่างไว้อยู่หน้าตะกร้ารถคุณนะ
<laughs> แม่นอยู่ข้างหน้านั่นน่ะห้อยไว้
อ๋อ ตอนนี้มันไปแล้วไปกับมาแล้ว
บ่เหลือ
ตาซักไม่ได้กิน
คือหมากินแล้ว
ตาซัก เออ หมาเอาไปของเจ้าแล้วได้
<laughs> หมากินแล้วไอ้ซักไม่ได้กิน้จ้อย
โอ ย
แม่นบ่โกย
<laughs>
แม่นหยังมันคาบยังไงน่ะ
ยาเรียบร้อย
หมาสองสามตัวพี่น้องเอ้ย
หมากินกระต้ม
เอาแนวกินของตาซักไปแล้ว
เรียบร้อยตาซักไม่ได้กินจ้อย
ตาซักไม่ได้กินแล้วบัดนี้
เขาก็ต้มกล้วยลงมาดำ
แม่นค่ะบ่เป็นหยังให้มันกินรถ
เออ
เมื่อกี้ก็ให้อาหารเม็ดตั้งหลายเด้
ให้อาหารเม็ดมันบ่คัก
ใช่
นี่เด้ว่านี่ป้านในตัวนี้ว่านี่
โอ้ นี่บ่
ตัวเก่านี่ไปหาหมองหันหมองหันเออ้
โอ อันนี้ยังเป็นสูตรโบราณ
แค่โอ้พันเก่าแล้วโอ้พันเก่ามันพันเก่ามันต่ำ
ฮะ แก้ให้มันอยู่บ่ เจ้าแก้ให้มันอยู่บ่เมื่อกี้น่ะ
บ่ได้มันแกะเองเลยมันขาบไปกินเลย
กินครึ่งนึงแล้ว
อ๋อบ่ ยาไม่ดอกให้ไม่กินรอด
ก็มาอยู่ที่นาของตาศักดิ์นะโดยสุดบังเอิญนะ
โอ้ยมาเห็นอย่างดีนี่นะ ฮะ
ผมได้ยินข่าวว่าเมื่อวานเนี่ยเอาเสื้อไปมอบให้ตาศักดิ์นะเพิ่นบอกว่าจะมาปานคนาวันนี้
อ๋อบ่
ก็เลยตามมาดู
เออเนาะเผื่อว่ามาดามพอดูคลิปอ่ะ
ตามมาดูความ วิถีชีวิตของตาศักดิ์
โอ้
ที่ไหนได้ เซอร์ไพรส์เลยเฮ้ยมันขัดจังหวะนั่นนี่
เออเนาะ
ผมเมื่อก่อนได้สินะ
อย่าห้ามมึงนะเฮ็ดปาดกันนะก่อน
โอ้ยขี่เข้ามาเลยปอตัว
เออ
เอาลงมานี่เลยบ่
เป็นหยัง
ฮะ
เดี๋ยวขี่มาพี่เลย
จริงๆรถหนูก็ขับมาได้ถ้ามันเป็นทางแบบนี้
บ่แล้ว ก็มันขี้ตมมันอย่างนั้นนะมันก็เลยจากกันนั้น
โอ้
เมื่อกี้เนี่ยปาดคณะซอยซักเร็ว
มาดามกับป้านซอยโอ้ยนี่ป้านอยู่บ่ครับ
ว่าทางนี้มันนั่นน่ะเนาะ
มันน้ำครับมันน้ำหลายครับ
มันน้ำหลายค่ะ
ผมว่าสิหยุดแต่ก่อนนี่อยู่นี่เด้
ตอนนี้มาอยู่ที่นาของตาศักดิ์นะ
โอ้ยหยุดอย่าง
น้ำหลายมันขุดยากครับมาดาม
มาดาม มาช่วยตาศักดิ์ปานคนา
ใส่กันตัวเนาะ
นาของตาศักดิ์นี่เป็นนาแบบสมัยโบราณเนาะ ยังไม่มีการปรับ
โบราณ บ่
ยังไม่มีการเอารถไถมา
เพราะว่าขั้นหน้าเนี่ยให้หน้ามันเป็นให้หน้าใส่ควายไทยอยู่นี่เนี่ยให้นี่หน่อยนี่
ค่อยไถ
มันเป็นให้ใหญ่นี่ควายไทยครับนี่
บ่
ครับโบราณนี่หน้าโบราณนี่ครับนี่
อันนี้เป็นนาของตาศักดิ์เป็นนาโบราณนะท่านส่วนใหญ่
ให้น้อยนะขั้นนอกจากเฮ็ดให้ใหญ่แล้วแม่นอยู่อันนั้นเอารถไถใหญ่เฮ็ด
ส่วนใหญ่นาทุกวันเนี่ยเขาจะปรับเป็นแปลงใหญ่กันหมดแล้ว
เป็นให้ใหญ่ๆ
แปลงน้อยๆแบบนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยมีกันแล้ว
บ่มี
แม่นอยู่
ส่วนใหญ่เขาจะปรับให้มัน
เอาแล้วคันนี้
โล่งเลย
เอารถไถมาบ่
รถไถนี่แหละครับนี่
หรือว่าจะเอาควายไถ
บ่ได้รถไถจ้างเขาเลย
โอ้
รถไถเขาปั้นที่แรกก็ไถซะก่อน ไถแล้วก็
แต่ว่าให้พ่อน้อยนี่จะน่าจะเอา3ให้ต่อหนึ่งต่อหนึ่งให้เดี๋ยวพอดี
ปั้น แล้วผมมีเงินผมก็สิเอาแบบนั้นแหละครับแบบซองให้นี่ก็ให้นี่เป็นให้หนึ่งอะนะแบบเอานี่ข้างหน้าตัวนี้ข้างนี้ออก
อ๋อ แม่นอ้าย เพราะว่ารถไถมันยาก
คัน
ครับ
ถ้าที่เอาแบบ ไข่แน่จังหน่อย นี่พอมันอยู่ในระดับเดียวกันบ่ต้องปรับ
เออแม่น
เอาคันหน้าตัวนี้พอมันอยู่แนวเดียวกันนี่นะเห็นบ่นะ
พอดีเนาะ
แม่น
อัน
เออ
เอาคันหน้าตัวกลางนี่ออกเลย
ตัวกลางออกเนาะ
ให้มันยาวเลย
เนี่ยมันต้องปรับเฮ็ดใหม่แล้วมันต้องให้มันเสมอได้น้ำมัน
เพราะว่า
มัน
จังไง
เสมอกันตัวนี้กับคุณเบิ้งนี่นะเนาะ
แม่นเนี่ย มันเสมออยู่แล้วตัวนี้
ไม่ตัวนั้นบ่เสมอเนาะตัวนี้ก็เสมออยู่ได้นี่เลย
แม่น ถ้าโบเสมอในน้ำมันจะอยู่ทางเดียว
น้ำมันสิบ่อยู่
น่าอยู่ทางเดียวครับอยู่ทางเดียว
ก็ปรับจังน้อยอยู่เนาะ
ปรับแล้ว โอ้มาดาม <laughs> ปรับเลย โอ้ย
นี่เราท่านมาดามก็มาช่วยตะศักนะปานคนา
ลงทุนขนาดเด้
เฮ็ดแบบนี้บ่เมื่อวานเฮ็ดได้ตัวนี้บ่
โอ้นี่ไปฮอดฝุ่น
โอ้เมื่อวานเนี่ยทำจากคุณมาพี่ ก็คือจะปานคันนาเนี่ยตรงที่มันเป็นคันเล็กๆเนาะ
เออที่มันต่ำอ่ะนะมัน
ตรง
ก็บ่แม่นเอาป้านเบิดดอกเอาเฉพาะขั้นที่มัน ต่ำๆอ่ะนะป้านโอบขั้นเก่าอ่ะนะ
ปันคันนาถ้าปันมดนี่ก็คือสิตายพอดีเนาะ
โอ้ บ่เดือนหนึงก็บ่แล้ว
ใช่คนบ้าเฮ็ดเด้พระเจ้าให้เพิ่นอยู่นั้น
คนบ้าเห็ดลงไปหาเห็ดแล้วได้
ว่าแล้วมันอยู่แถวนั้นล่ะว่าซั่น
โอ้ ถ่าอยู่นี่ท่านถ่าอยู่นี่ท่าน
จะได้ไปหาเฮ็ดได้ไอ้สักเนาะ
แม่นครับเดี๋ยว
แน่
ไปก็ไปครับ
ไปใส่ก็ไปว่าซั่น แต่ตอนนี้กับเขาถึกมารับประทาน
เดี๋ยวบ่เป็นหยังเดี๋ยวตอนเที่ยงเขากินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินบ้านตาซักเนาะ
กินก๋วยเตี๋ยวเนาะ โอเคโอเค
หรือว่ากินอยู่ทุ่งนานี่เลย
โอ้มัน
กินอยู่ไสก็ได้
บ่มีเสียงฝนตกมาเปียกคนยอดได้ครับ
เอาเขาก็นั่งกินอยู่ข้างหน้านี่ตัว
โอ้ย
บ่ดอกเนาะ
โอ้ยมาดาวสิเมื่อยนะครับนี่
ย่านเมื่อย เป็นห่วง หนูก็เป็นห่วงไอ้ซักละเบ้อจังมาซอยนี่นะ
ไป เอาเสียมมาอยู่อีก
บ่เป็นหยังครับ
เออ
ตัวหนึงไปเจ้าป้านน้ำกันเราไปคนละโตเราไป
ไป มา
ผมมาดามเนี่ยผมมาดามเรือแต่หมากก็เลย บ่นักเลยเรือแต่หมากจก
เดี๋ยวผมไปเอาอัน
เลือดจะมาก
เสียมจกมาให้เจ้าจะได้ปาน
โอ้ย
ครับ
คู่
เออ
มาดาม
กันเลยเอ้า
ไปในป่าน้ำกัน
มาดามครับ
ค่ะ
จกครับ
อ๋อ
มาดามเศร้าไงคนครับ
พวน
โอ
โอ้ย่านข่อยเมื่อย
้ตาสัก
อีกอย่างหนึ่งมันป่านยากเพราะว่ามันน้ำ
น้ำก็มีด้านในนั่นน่ะน้ำ พูนน่ะเต็มคันรถหนึ่ง
มันหลายครับ
โอ้ยหมาแซ่บอีหลีเว้ย
ผมคิดอยู่ว่ามา
มึงดูทรยศข่อย ให้กินไปแล้ว โอ้ยกับข้าวข่อย
เหมาะกับการดำนาแล้วนะนี่
แมนแมน
ได้แล้วนี่
ดำหน้าเฮาก็สิมาดำซอยคือเก่าอะละ
บรรยากาศดีขนาดเลยนะมึงเนาะ
แมนแมน หน้าเพิ่นสุดยอดเลยค่ะ โอ้ย คือสิปาดหมดมือแล้วเนาะ
ครับโอ้ผมเมื่อยผมก็เศร้าได้ครับมาดาม
บ่เอานึกว่าเมื่อยก็ยังเฮ็ดคือเก่าบ่แม่นเนาะ
บ่แล้ว ผมเมื่อยผมก็เศร้า
กินน้ำบ่ล่ะเดี๋ยวเอามาให้
ก็ มันก็บ่ทันอยากปานใดหรอกครับแต่ว่าครับ
เว้ย
<laughs> เพราะว่า มันบ่แดดครับมาดามมันก็เลยบ่ค่อยหิวปานใดครับ
แม่นแม่นค่ะอ้าย
พออดไปได้ก็อดไปก่อน
โอ้ยบ่ต้องอด แนวกินบ่ต้องอดอ้าย
เดี๋ยวผมเป็นจังซั่นนะคันผมหิวแล้วผมเมื่อผมบริโภคมานำน้ำครับ
เฮ้ยพกมาโลด ก่อน
ดีมากเลยพี่น้องเอ้ย มาถูกบรรยากาศแล้วเนาะ แต่ว่าฝนตกเอาเนาะไอ้แย่น้ำนี่เฮ้ยพากันหลบอยู่ที่เถียงนา
พอดีเนาะเอ้ ย
ว่าสมควรมีเถียงนานะ
เออเนาะ
แบมมาดามมาต้อยเฮ็ดหน้า
เอาไว้แถวนั้นเนาะแถวนั้นแหละมาคนบ้าเห็ดมาแล้ว
ตาม เฮ็ดกันหลบ
โอ้โหย
บ่คนมาเฮ็ด
ไม่มีโอกาสอยู่สองคนเลยอะ
โอ้
<laughs> แผนสูงเนี่ยมาด่าของพ่อนี่
มีโอกาสเลยเนาะ
บ่มีเลย ขัดจังหวะทุกทีเลยอะ
โทษขออภัยหลายๆ
โอเค
มาผิดจังหวะตัวเฮานี่
นี่อัน ทุนบ่ฮู้คันทุนนั้นฮู้น่ะเต็มเลยนี่ล่ะนี่
บ้า
บ่
ไปยืนฮู้เป็ด
โอ
เอาเหรอ้
ถ้าซุมนั่นหู้นี่คือต้องมาเฝ้า
มา
ต้องมาเฝ้าให้กำลังใจ
ย่าน้เจ้าเฮ็ดหยังตาซักมือ
โอ เบอร์เนาะ มีการบาดระแวงอีกย้ำใดย้ำดันหู้เลยสิเต็มเฮือนแล้วนะ
เต็ม
เออเป็นจังซั่นได้
ลองเอา
โอเคนะ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ
ลองมาดูเสีย มใหญ่ๆนี่
สวัสดีค่ะ